เรามาดูฟังก์ชันแรกครับ เดินเข้ารถรถคลายล็อก เดินออกรถรถล็อกนะครับ ตอนนี้รถคลายล็อกอยู่นะครับผมนะ เดินมาที่รถนะครับผมคลายล็อกอยู่นะครับ อ่านะครับ มาเราจะเดินทางรถครับรถจะล็อกให้อัตโนมัติครับ รถล็อกแล้วนะครับผมสังเกตจากไฟเลี้ยวที่ดับไปนะครับผม เดินเข้าหารถครับ รถจะทำการคลายล็อกให้ครับ สังเกตจากไฟเลี้ยว เรามาดูฟังก์ชันแรกครับ เดินเข้ารถ ฟังก์ชันต่อมาครับ เราจะสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับผม ตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผม กดสั่งสตาร์ทครับผม สังเกตที่เสียงเครื่องยนต์นะครับผม แล้วไฟ daylight ที่ติดขึ้นมานะครับผม อันนี้คือรถสตาร์ทแล้วนะครับ ต่อมาผมจะสั่งดับครับผมจากที่รีโมทเหมือนกันครับผม กดสั่งดับครับ รถทำการดับแล้วนะครับผมสังเกตจากเสียงเครื่องยนต์ที่หายไปนะครับ ฟังก์ชันต่อมาครับเรามาดูระบบ safety กันบ้างครับผมตอนนี้รถล็อกอยู่นะครับผมนะเปิดไม่ได้ นะครับ เกิดการโจรกรรมหรือการงัดแงะนะครับผมทุบกระจกเข้าไปนะครับ รถจะทำการร้องขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมและปุ่มสตาร์ทนะครับ ไฟจะไม่จ่ายนะครับผมนะถ้าจะให้สตาร์ทได้คือกดคลายล็อกครับ กดคลายล็อกหนึ่งทีนะครับผมก็สามารถ กดไปที่ปุ่มแล้วไฟจ่ายได้เลยครับอ่านะครับ เรามาดูระบบ safety กันบ้างครับ เรามาดูวิธีการใช้ปุ่มสตาร์ทกันบ้างครับผมนะครับ กดครั้งแรกจะเป็น เอ ซี ซี กดถึงครั้งที่สองจะเป็นไฟ on นะครับ หน้าปัดจะทำงานนะครับผมนะ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการดับครับนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสตาร์ทนะครับผม วิธีง่ายๆเลยคือนะครับเหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม อันนี้คือรถสตาร์ทแล้วนะครับผมสังเกตจากรอบเครื่องนะครับนะ ในขณะที่รถสตาร์ทอยู่นะครับผมเราสามารถกดสตาร์ท แล้วนะครับผมเราสามารถขับไปได้เลยนะครับ เมื่อเราขับไปแล้วนะครับ ผมต้องการเข้าห้องน้ำเพียงคนเดียวนะครับ ผมสามารถกดล็อกคลายล็อกได้เลยครับ กดล็อกกดคลายล็อก ล็อกกดคลายล็อกนะครับ ผมกรณีที่ไปเข้าห้องน้ำคนเดียวนะครับ ผมสามารถสตาร์ทรถแล้วแอร์เย็นฉ่ำๆได้เลยนะครับ ผม วิธีดับรถครับผม วิธีดับรถนะครับ กดเหยียบเบรกกดปุ่มได้เลยครับ รถดับแล้วนะครับ